สวัสดีค่ะ วันนี้มิ้นมากินเมนูที่เหมือนเมื่อวานแล้วอีกแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้จะมากินช้อนค่ะ แล้วก็จะมากินกับแกงไก่ที่เหลือเมื่อวานนี้เลย เมื่อวานไม่ค่อยได้ตักแกงไก่ใช่ไหมคะ กินแต่ผัก แล้วก็วันนี้นะคะ เพิ่มเติมผักก็จะมีผักกุ่มดองค่ะ พ่อมิ้นดองมาให้จากสังขละบุรีค่ะ แล้วก็มีขนุนอ่อน แตง แตงเปรี้ยวค่ะ ผักชี ลูกเนียงนะคะ แล้วก็น้ำพริกถ้วยเดิม แล้วดู <laughs> น้ำพริกถ้วยเดิม แบบแห้งแล้วข้างๆอ่ะแช่ตู้เย็นไว้อะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปกินกันเลย <coughs> เสียงก็ไม่หายสักทีเสียงเซ็กซี่เนี่ย เนี่ยค่ะ ข้าวหนึ่งถ้วยเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าใส่ในใส่ให้หมด บางคนบอกว่ากินปลาร้าระวังนะคะ ปลาร้ามินไม่เค็มค่ะทุกคน มันเป็นปลาร้าที่แบบนัวๆค่ะทุกคน อร่อย เป็นปลาร้าที่อร่อยสุดๆ นี่นะคะ แกงฮังเลไก่นะคะ นี่เลย เป็นแกงไก่บ้านนะคะ เนี่ยมันจะมีความแบบไก่บ้าน ไก่บ้านของมิ้นมันจะมีแบบดำๆอ่ะ แต่ไม่ใช่ไก่ดำนะ แต่หนังมันจะดำอ่ะ <coughs> แกงฮังเลไก่บ้าน เอาไปคลุกเลยค่ะ คลุกเคล้า กินแบบนี้คือแซ่บมากทุกคน จริงๆ อ่ะ เดี๋ยวไปกินกันเลย เดี๋ยวคลุกก่อนนะคะ กินช้อนบ้างกินมือบ้างสลับกันไปนะคะ บางคนบอกว่าชอบเฉพาะกินมืออะไรเงี้ย สลับกันไป ให้พักมือบ้างนิดนึงอะไรเงี้ย <laughs> กินมือก็แซ่บค่ะ กินมือเนี่ยคือข้าวหมดหม้อค่ะทุกคน กินช้อนก็อร่อยค่ะ แต่ข้าวไม่ค่อยหมดหม้อเท่าไหร่ แต่ก็อร่อยนะ ไม่ใช่ไม่อร่อยนะ นี่เลย อืม อร่อยมากๆ อร่อยมาก ขนุนอ่อน ผักกุ่มดองค่ะ พ่อดองมาให้ ยังไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่นะ พอดีพ่อตอนกลับปีใหม่พ่อเพิ่งดองให้ค่ะทุกคน ผักกุ่มดองนี่คือกลิ่นแบบ กลิ่นแบบบ้านๆอะอร่อย อืม มีแตงไร่ บัตรจะหมด เดี๋ยว แกงไก่นี่มิ้นชอบกินอันนี้มากเลย เข่าไก่ค่ะ หัวเข่าไก่ อืม เขาเรียกคอไก่ มิ้นชอบเรียกหัวเข่าไก่ อร่อยอ่ะ มื้อไหนอร่อยนี่คือจัดไปเลยสอง สองมื้อค่ะ แต่จัดจานคนละแบบ เดี๋ยวมันดูซ้ำ ใส่ในกะละมัง จะได้ดูไม่ซ้ำ อืม อร่อย แตงเปรี้ยว กินกับน้ำ กินกับน้ำพริก ผักกุ่มดองนี่พ่อมิ้นแบบดองแบบหอมมากอะ มิ้นถามพ่อว่าดองยังพ่อก็บอกใส่น้ำแล้วก็ใส่เกลือแต่คือพ่อดองมาหอมหอม เกิน ผักเยอะเกินไม่รู้จะกินอันไหนก่อน กัดนิ้ว เดี๋ยวไปเอาข้าวนิดนึง ชอบน้ำแกงไก่ค่ะ อันนี้ไม่มีน้ำพริกนะ กินกับข้าวคลุกน้ำแกง เขา ใครบอกว่า ทำยังไงดีแบบว่า อ้วนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม พยายามทำอาหารที่แบบมันไม่อร่อยอะ <laughs> เดี๋ยวได้ไม่อ้วน พอเราทำอะไรอร่อยมันก็จะ อ้วน บางคนบอกไม่ได้ทำเอง ฝีมือแม่อร่อยอะไรเงี้ย ช่วยไม่ได้แล้วทีนี้ อร่อยมาก รอบที่เราไม่ค่อยได้ตักไก่ใช่ไหมรอบนี้คือกินไก่แบบเกือบหมดถ้วย นี่ แล้วอะไรรู้ไหม มิลินชอบกินมากลูกสาวมินชอบกินมากค่ะ เขาบอกว่าอร่อยมากเขาชอบคลุกข้าวกิน มิลินอายุ จะย่างเข้าเก้าขวบแล้ว กินเผ็ดได้แบบชิลมากแต่ว่าไม่ได้เผ็ดมากนะ ทุกคนดูออกไหมว่ามินกินข้าวอร่อยจริงๆ บางคนบอกว่ามินกินอร่อยเป็นคอนเทนต์เอา ถ้าไม่อร่อยนี่ทำคลิปไม่ได้ด้วยทำมาตั้งหลายปีแล้ว จริงๆยังไม่อิ่มนะมันอร่อยอะ แต่ข้าวจะหมดหม้อแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวต้องเหลือไว้ให้เด็กๆกินข้าว <laughs> คือแบบ บ้านมีนะคือหุงข้าวแบบให้พอดีค่ะจะไม่หุงจะไม่ให้หุงให้เยอะเกินค่ะ เพราะว่าเวลาหุงเยอะๆมันจะกินข้าวไม่ค่อยอร่อยไม่รู้เป็นโรคอะไรต้องหุงให้แบบว่ามันแบบ มันมันไม่พอก็ต้องแบ่งกันกินอะไรประมาณเนี้ยจริงๆบ้านมินหุงข้าวแบบนั้นแหละ ตอนเนี้ยเชื่อไหมว่ามินกินไม่อิ่ม รู้สึกว่ายังไม่ครึ่งกระเพาะเลยอะ <laughs> โอเควันนี้มินก็กินให้ดูแค่นี้แหละแต่คนดูน่าจะเบื่อแหละเพราะว่ามินคลิปนี้คือ คลิปนี้มาจากกับข้าวเมื่อวานนะคะ โอเควันนี้มินก็ขอลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้มินด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ